นิทาน เรื่องงูกับปู เล่านิทานสนุกๆ ลงคลิปทุกวัน ก่อนรับชม ฝากเพื่อนๆ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะ กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ณ ทุ่งหญ้าแห่งหนึ่ง มีงูกับปู เป็นเพื่อนรักกัน ทั้งสอง เป็นเพื่อนสนิทกัน มาหลายปี มักจะไปไหน มาไหนด้วยกันเสมอ ปูมีนิสัยชอบเดิน ไปด้านข้าง ส่วนงูชอบเลื้อย คดเคี้ยวไปมา ปูมักจะชอบบ่นว่างู เดินคดเคี้ยว น่ารำคาญ แต่งูก็ไม่สนใจ ยังคงเดิน ตามนิสัยเดิม วันหนึ่ง ปูกับงูกำลังเดินเล่นด้วยกันอยู่ ปูเห็นงูเลื้อยคดเคี้ยวไปมา อีกครั้ง ปูจึงทนไม่ไหว ตะโกนบอกงูว่า เจ้านี่เดินคดเคี้ยว น่ารำคาญจริงๆนะ ถ้าเจ้าเลื้อยตรงๆ เหมือนกับฉันบ้าง มันก็คงจะดูดีกว่านี้มาก และแล้ว งูได้ยินปูพูด ก็รู้สึกโมโหขึ้นมา ทันที งูคิดในใจว่า ปูนี่ช่างปากเสียจริง ชอบตำหนิคนอื่น อยู่เรื่อย แต่ตัวเองกลับทำตัวไม่เหมาะสม เอาเสียเลย งูจึงตัดสินใจ สอนให้ปูรู้ ซึ่งถึงความผิดของตัวเอง เมื่องูและปูเดินมาถึง ริมแม่น้ำ งูก็บอกปูว่า เจ้าเห็นริมแม่น้ำตรงหน้าไหม ถ้าเจ้าเลื้อยตรงๆ ลงไปในริมแม่น้ำ เจ้าก็จะว่ายน้ำได้สบายๆ แต่ถ้าเจ้าเลื้อยคดเคี้ยวลงไป เจ้าก็คงจะจมน้ำแน่ๆ ปูได้ยินงูพูด ก็รู้สึกหวาดกลัว ขึ้นมาทันที ปูจึงยอมทำตามคำขอของงู งูและปู จึงพากันเลื้อยลงริมแม่น้ำ ปูเลื้อยลงไป ในริมแม่น้ำอย่างช้าๆ และระมัดระวัง ปูพยายามเลื้อย ให้ตรงที่สุด เท่าที่จะทำได้ แต่ก็ไม่วาย เลื้อยคดเคี้ยวอยู่ บ้างเล็กน้อย ปูว่ายน้ำไปได้สักพัก ก็เริ่มเหนื่อยล้า ปูจึงพยายามว่ายให้เร็วขึ้นเพื่อที่จะขึ้นฝั่ง แต่แล้ว ปูก็พลาดท่าลื่นไถล ปูตกลงไปในน้ำลึก ปูพยายามว่ายขึ้นฝั่ง แต่ก็ไม่ทัน ปูจมน้ำในที่สุด เมื่องูเห็นปู จมน้ำก็รู้สึกเสียใจ เป็นอย่างมาก งูรู้ตัวดีว่าตนเองเป็นต้นเหตุที่ทำให้ปูต้องจมน้ำ งูจึงพูดกับตัวเองว่า ถ้าฉันไม่โมโหปู จนทำให้ปูเสียใจ ปูก็คงจะไม่จมน้ำแบบนี้หรอก นิทานเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่า ก่อนที่จะสอนใคร ควรทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดี ให้ได้เสียก่อน ไม่ควรทำตัวเป็นอย่างที่เราตำหนิผู้อื่น คนที่นิสัยคดโกง และไม่ซื่อตรง มักพบหายนะเข้าสักวัน นอกจากนี้ นิทานเรื่องนี้ยังสอนให้เรารู้จักควบคุมอารมณ์ ไม่ปล่อยให้ความโกรธครอบงำ จนทำให้เราทำในสิ่งที่ผิดพลาดได้ เรื่องนี้ก็จบลงแล้ว เล่านิทานสนุกๆ ลงคลิปทุกวัน รับชมเพื่อความสนุก และความบันเทิงเท่านั้น ขอขอบพระคุณที่รับชม